ผมชื่อเด็กชายอมรเทพยงเสียงครับ
วันนี้น้องมาทำจิตอาสาเก็บขยะที่ทะเลกัน อ้าว เก่งมากเลยครับ เก่งมากเลยครับ น้องเจ้านายไปเก็บขยะที่ริมทะเลกันนะคะ อ้าวเก็บนะครับ โอเค เก่งมากเลย
อืมจะกลายเป็น
เอาเก็บขยะ อ่า โอ้ เก่งมากเลยจิตอาสา
เพื่อนๆอย่าลืมทำสะอาดของทะเลด้วยนะครับ เราจะได้มีทะเลสวยๆไว้เที่ยว
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ